ส่งมาให้กินแหน่เด้อ กำลังหิว <laughs> ยายกินข้าวแต่เช้าละ ออกมาลาน โอเค กำลังขึ้นทันลงอยู่นี่ ลมก็แฮงแฮง เย็นเย็นพี่น้อง ใต้ฮ่มมะขาม จะแม่นมันธรรมชาติคัก ลมพัดลมเพ โอ้ยเนาะ เอากะเสียวอยู่เด้ล่ะพี่น้อง โอ้ ยายมักว่าซั่น ปานใดสิมาเอาว่าซั่น บ่แม่นเขาเอาหมดก่อนละติ สิเอาไปเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นดีบ่ หรือว่า มื้อนี้ยายก็อยู่ใต้ต้นฮ่มขามแล้วค่ะนี่ ซ่อมรถหัวตะแล้ว เดี๋ยวเตรียมพร้อมแท้น่ะ คือว่าเป็นธรรมชาติของยายเนาะ แล้วฮู้จักกันเนาะค่ะเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ <laughs> ขึ้นต้นไม้แล้วลงบ่ได้ โอ้ย จังว่าล่ะพี่เนาะ พี่น้อง เดี๋ยวลงต้นไม้บ่ได้ ทั้งลงไลฟ์สดบ่ได้ บ่มีผู้ใดเห็นดอกพี่น้อง เว้าดังๆ โลด สามีก็สร้างว่าแต่บัดนี้ ยายมีโทรศัพท์หลายเครื่องเลยเด้ เครื่องนี้หมด เอาเครื่องนี้ เพิ่นส่งเครื่องหมายมาให้นั่น หาสวดสิคำหาได้อีก เดี๋ยวไปขึ้นงานสิถ่ายทอด ยายก็เห็น ยายก็สิตอบไป โพสต์ใดยายบ่เห็น คือยายบ่ได้เบิ่งเด้อ เพราะว่ายายทำงาน ถ้าเห็นปั๊บก็ตอบปั๊บโลด เบิ่งกันนะว่าเพิ่นว่า อัน ยายไลฟ์สดรอบสองรอบนี่ล่ะ คือซ่องดีๆ นี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยลองไลฟ์เบิ่งก่อน ไปฝาก มะขามอ่อนทันมีในดอก กำลังกินแซ่บๆ นี่ล่ะ บ่ทันมีเนื้อหาอิหยังดอกค่ะ มาทักทายพี่น้อง เป็นจั่งใดกันแน่จ้า เป็นจั่งไปฝาก มะขามอ่อนทันมีในดอก กำลังกินแซ่บๆ นี่ล่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง สุผู้สุคนเด้อ โอ้ย ยาย อัน ยายสิมาเว้าหยังให้ฟัง ไปหาหมอซะหน่อย สิได้แล่นงานมื้อนี้ <laughs> เอาส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวไปเปิดเบิ่งอันนั้นดีๆ ก่อน คุยกันจ้า ดำนาอยู่ หรือเฮ็ดหยังกะซ่าง ผู้ใดเฮ็ดแนวกินก็สิเอาไปเฮ็ดแกงไตปลาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ หนทางไปตลาดก็ไปยากโพด ต้นขาม <laughs> มันได้ขึ้นแล้ว ไลฟ์สดแล้ว ลงบ่ได้บัดนี้ คนก็ลงบ่ได้ ต้นขาม <laughs> มันได้ขึ้นแล้ว ไลฟ์สดแล้ว ลงบ่ได้บัดนี้ คนก็ลงบ่ได้ ต้นขาม <laughs> มันได้ขึ้นแล้ว ไลฟ์สดแล้ว ลงบ่ได้บัดนี้ คนก็ลงบ่ได้ เก็บของลงรถอยู่ บ่ไปซอยดอก ไลฟ์สดอยู่ โอ้ย เบิ่งให้ยายแหน่ พ่อใหญ่ผัว โทรศัพท์ใส่แต่ว่าบ่มีคนใส่พี่น้องเอ้ย เสียดายเสียดายอยู่ เครื่องใหม่ๆอยู่ เครื่องก็ออกดอก อีหยังอัน คันได้เว้าก็ยาวไปโลดล่ะบ่มีสาระดอกพี่น้อง เบิ่งเด้อกะ กดติดตามหมู่บ่หลายดอก ประมาณ 10 คนนี่ล่ะ เขาเจ้าบ่ตามก็บ่เป็นหยังดอก บ่ได้ว่าอย่างซุแนว อันใดมีเงิน โอ้ย ลมพัด <laughs> มันเย็นดีพี่น้อง ยายอยู่เทิงต้นขามนี่พี่น้อง กล้องก็บ่มีดอกค่ะ แม่ขึ้นมาสูงๆ เย็นพี่น้อง เตลางเป็นตาย้านตาย้าน อย่างซุแนว อันใดมีเงิน โอ้ย ลมพัด <laughs> มันเย็นดีพี่น้อง ยายอยู่เทิงต้นขามนี่พี่น้อง ลงต้นไม้บ่ได้ เทิงลงไลฟ์สดบ่ได้ บ่มีผู้ใดเห็นดอกพี่น้อง เว้าดังๆ โลด สามีก็ สุขุสุคน ยายไปกันเด้อ สวัสดีค่ะ สร้างว่าแต่บัดนี้ ยายมีโทรศัพท์หลายเครื่องเลยเด้ เครื่องนี้หมด เอาเครื่องนี้ ยายมักว่าซั่น ปานใดสิมาเอาว่าซั่น บ่แม่นเขาเอาหมดก่อนละติ สิเอาไปเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นดีบ่ หรือว่าไง <laughs> สวัสดีค่ะ เป็นไดน้อ ขายของมื้อนี้ ขายดีบ่ค่ะ เอามาฝากนำแน่ โอเค มื้อเที่ยงแล้ว พักเที่ยงกินข้าวกินน้ำกัน ทักทายกันแน่เด้อค่ะ ยายก็บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย ยามขับรถมันง่วงๆ แหม เฮาบ่ได้กินกาแฟ บ่ได้กินน้ำกระท่อมคือเด็กน้อย อุ้ย เว้าผิด คุยกันจ้า ดำนาอยู่ หรือเฮ็ดหยังกะซ่าง ผู้ใดเฮ็ดแนวกินก็สิเอาไปเฮ็ดแกงไตปลาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ หนทางไปตลาดก็ไปยากโพด สวัสดีค่ะ พี่น้อง สุขุสุคนเด้อ โอ้ย ยาย ยายสิมาเว้าหยังให้ฟัง กล้องก็บ่มีดอกค่ะ แม่ขึ้นมาสูงๆ เย็นพี่น้องเอ้ย เตลางเป็นตาย้านตาย้าน สิมาไลฟ์สดเอานาทีนี่ล่ะ เขาเจ้าคือว่า พ้อหลายแท้ว่าซั่น สิมาไลฟ์สดเอานาทีนี่ล่ะ เขาเจ้าคือว่า พ้อหลายแท้ว่าซั่น เดี๋ยวไปจ้า เดี๋ยวเตรียมตัวก่อน เก็บของลงรถดู ของในรถก็หลายหลาย ทั้งไม้ทั้งโต๊ะเก้าอี้ พี่น้องเอ้ย ยามขับรถมันง่วงๆ แหม เฮาบ่ได้กินกาแฟ บ่ได้กินน้ำกระท่อมคือเด็กน้อย อุ้ย เว้าผิด ใจหลาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนายยอด โอ้ย ดีใจนะมาเบิ่งเถียงนาน้อยก่อนนะ เนี่ย ปีหน้าปีใหม่นี่ก็สิได้ขึ้นอลัน ยายก็เห็น ยายก็สิตอบไป โพสต์ใดยายบ่เห็น คือยายบ่ได้เบิ่งเด้อ เพราะว่ายายทำงาน ถ้าเห็นปั๊บก็ตอบปั๊บโลด พุ้น รถยายก็สิแล้วแล้วล่ะ พุ้น แล้วหมดแล้ว ก็สิไปขึ้นงานพร้อมกันสามคัน สามคันนี่แหละค่ะ มื้ออื่นก็บ่ปานใด บ่สลาดคือเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยเขาความจำดี โอ้ย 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 เป็นไงคะพี่น้อง ลงต้นไม้บ่ได้ ทั้งลงไลฟ์สดบ่ได้ บ่มีผู้ใดเห็นดอกพี่น้อง เว้าดังๆ โลด สามีก็อยู่โคราชกะ โอ้ แล่นไปแล่นมาหลายหม่อง อยู่โคราชกะเฮ็ดค่ะ เฮ็ด เสิงสางกะเฮ็ด อยู่ปทุมนี่ข้านไป ฝนก็ตกดีดี ผักบุ้งทางหน้าก็หลายหลายนี่ โอ้โหย ลมพัด ลมพัด เด้อค่ะ ผู้ใดสิกินมะขาม ยายสิขึ้นมะขามให้กินนี่ เอาบ่ <laughs> ผู้ใดอยากตามอีกเบิ่งกันนะ ว่าเพิ่นว่า อัน ยายไลฟ์สดรอบสองรอบนี่ล่ะ คือส่งดีๆ นี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยลองไลฟ์อีกเบิ่งก่อน แล้วนี่ ไปขึ้นงานแล้วค่ะ แฮงย้านบ่แล้วอยู่ ยายก็ทุลักทุเลอีกละ อื่นน่ะ แฮงไปไกลพี่น้อง แล้วนี่ ไปขึ้นงานแล้วค่ะ แฮงย้านบ่แล้วอยู่ ยายก็ทุลักทุเลอีกละ อื่นน่ะ แฮงไปไกลพี่น้อง งะ ไลฟ์สดก็ไลฟ์บ่เป็น จักว่ากดหม่องใด ปึกปึก แต่ว่าเห็นว่าเฒ่าก็เฒ่า ยายทรงสิท้อสิท้อล่ะ ฮอดยามมันก็บึบขึ้นมาในสมอง คิดบ่ คุยกันจ้า ดำนาอยู่ หรือเฮ็ดหยังกะซ่าง ผู้ใดเฮ็ดแนวกินบ่ปานใด บ่สลาดคือเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยเขาความจำดี โอ้ย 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 เป็นไงคะพี่น้อง ปั๊บก็ดีใจกันเลย ไลฟ์สดกันนะ <laughs> มันขึ้นอยู่ข้างล่างมาให้โพสต์ว่าซั่น โพสต์บ่ทันแล้วพี่น้อง <laughs> โทรศัพท์กะแบตสิหมดพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ที่มารับชม มื้อนี้ยายก็อยู่ใต้ต้นฮ่มขามแล้วค่ะนี่ ซ่อมรถหัวตะแล้ว เดี๋ยวเตรียมพร้อม พี่น้องสวัสดีค่ะ อันพี่มาร์คเพิ่นส่งอันนั้นมาให้เมื่อกี้นี่ เปิดอ่านได้ <laughs> ขึ้นต้นไม้แล้วลงมาได้ โอ้ย จังว่าล่ะพี่เนาะ พี่น้อง เดี๋ยวได้รับเครื่องหมายติดกระแส อิหยัง อันดับ 4 แล้วพะนาละว่า อีหยังยาวๆนี่ล่ะ ยายอ่าน สุขุสุคน ยายไปกันเด้อ สวัสดีค่ะ อีทั้งสุอย่างสุแนว หมู่บ้านเขาก็ให้อัน ไปส่งเครื่องมือแพทย์เขาก็ให้เครื่องปริ้นมาเครื่องหนึ่ง ยายเป็นอีหยังคือสั่นๆเนาะ ไม่เห็นบักขามพอดีมาซ่อมรถ <laughs> มาซ่อมรถเจ้าของ บักขามก็หลายหลาย